ว่ามึงเป็นพยานหรือเป็นฆาตกร
อืม
แต่ตาน้อง
เหมือนตาแบบไอ้เนี่ยข้างนึงเห็นแน่เลย
ทั่วร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลฟกช้ำศพทุกศพน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า
โหด
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออจริงภาพโหดอ่ะ
และน่าจะเสียชีวิตไม่พร้อมกัน
นี่ อุ้ย อืม
ถูกครับ ถูก ชื่อหมอเด็กวัด
โหแรง
คือผีที่ผมเห็น
บุลลี่
มันพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่าง
เนี่ย
ผมจะบอกว่าผีอยากคุยกับมึงอะผมรู้ว่าพี่ต้องหาว่าผมบ้าอีก
โอ้ยน่ากลัว
เวลาผมอยู่กับสารวัตรผีมันจะหายไปอะครับ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราแก๊งนมกล่องใน
สวัสดีค่ะ นมกล่องเรีย
นมกล่องเรีย น
น วันนี้วันนี้อีกแล้วปิดปิดวันนี้มาก
เรา เราเปิด trailer ซีรีส์ใหม่อีกแล้ว
ใช่
ใช่
หาเรื่องหาทำ
ก็คืออาจจะบอกว่าดูแต่ trailer ไม่ดูเลยซีรีส์อ่ะ
ใจเย็นนะซีรีส์มันใช้ระยะยาว
ใช่แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ดูคอมเมนต์เราก็จะ
เรื่องไหนเยอะสุดเรา
จะไป
ใช
จะดูเรื่องนั้น
จี้เราจะไปจี้จี้แต่ละคน
่ ใช
ได้ไหมต้องได้นะเขามาแล้วอะไรเงี้ย
่ โอเควันนี้ดู
เออ
trailer ของอะไร
อ่าเป็นคู่ของ คู่ใหม่เลยนี่คือไม่รู้ข้อมูลใดๆเลย
เออ ใช่ไม่รู้
แต่แค่เราอ่าคิดเห็นว่าแบบมันดูลึกลับ
ใช่
เฉย
ใช่
แล้วก็เป็นแนวที่เราค่อนข้างชอบ
ๆอืม
เออ
เกี่ยวกับผีโลกวิญญาณนี้
เออ
อาจจะมีสืบสวนด้วยไหมมีแนว
อ่
ใช่
สืบส
า
สืบสวนสอบสวนไสยศ
วนสักนิดนึง
ด้วย
าสตร์
ก็คือเรื่อง
สิงสาลาตา
สิงสาลาตาย
เพราะเราไม่เคย
ย
react ค่ายนี้เนาะใช่ไหม
ใช่ไม่เคย เป็นคู่ใหม่เลยก็คือคู่ของ
ภูพาเวล
ภูพาเวล พาเวลพาเวลพาเวล
ได้หมดไม่รู้
ขอโทษถ้าที่ออกเสียงไม่ถูก
ใช่
เออก็น่าจะวันนี้เราจะมา react เอ่อ trailer ซีรีส์เรื่องนี้กันซึ่งเขา
เทเลอร์ ใช่
มีวัน
ที่จะออก
on
อ่
อากาศ
แล้วใช่ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดตุลานี้
า สามสิบเอ็ด
ที่ช่อง
ตอง
ช่องวันสามสิบ
สี่ทุ่ม
ช่องวัน
เอ็ด
ครึ่งใช่ไหม
ใช่
ใช่
สี่ทุ่ม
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 ครึ่ง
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 แล้วก็ uncut ที่ iQIYI ห้าทุ่มสิบห้า
ใช่แล้ว
เพื่อนๆก็
เออก็
ไปดูช่องทางที่ถูกลิขสิทธิ์กัน
ออก ออกมาวันเดียวกับ
ช่วงวัน
วันฮาโลวีน
วัน
ฮาโลวีน
เลย
ใช่ มันก็เลยเป็นนี่ไง
เออมันเข้ากับช่วง
เข้าเทศกาลปี
เอาล่ะ
โอเค
เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
ใช่ป่ะ
ตอนเนี้ย คุณคือผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมอยู่
อืม
แต่ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับคุณตำรวจ คุณตำรวจจะปราบปรามผมได้ยังไงล่ะ กูจะบอกว่าทุกอย่างที่ผีทำ เดี๋ยวก็รู้ว่ามึงเป็นพยาน หรือเป็นฆาตกร
อืม
แต่ตาน้อง
เหมือนตาแบบไอ้เนี่ย
ตา
ทั่ว
ข้าง
พิเศษ
ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลฟกช้ำศพทุกศพน่าจะเสีย
นึงเห็นแน่เลย
โหด
ชีวิตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออจริงภาพโหดอ่ะ
และน่าจะเสียชีวิตไม่พร้อมกัน สิบห้าปีที่ศรีสะเกษสิบปีที่พังงาห้าปีที่เชียงใหม่ปัจจุบันกรุงเทพหรือว่าคนร้ายมันจะลงมือฆาตกรรมหมอทุกๆห้าปีมันเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับแน่นอนอ่ะ ผีมันทำไม่เกี่ยวครับ
น่ากลัว
ผี
ตัว
นี่ อุ้ย
โอ้โห
อืม
มันรู้จักพิธีบูชาผีกับยันแปลกๆที่เราเจอที่บ้านเหยื่อ
ตุ๊กตาแบบนี้เขาเรียกว่าตุ๊กตาเสียกบาลครับ
ตอนนี้ก็คิดซะว่ามันเป็นที่ปรึกษาทางวิญญาณชั่วคราวไปแล้วกัน กูบอกไว้ก่อนนะ ถ้ามึงจะไปกับกูเนี่ยห้ามเกะกะห้ามสร้างปัญหา มึงเอาไฟดับเหรอ
ผมแค่เสียบไฟตู้ปลาแล้วมันก็ช็อต
เลิกสร้างปัญหา
อืม
ต่อจากนี้เรียกกูว่าพี่สิงหามึงมีชื่อเล่นไหม
ถูกครับ
ถูก ชื่อหมอเด็กวัดอีก
โหแรง
คือผีที่ผมเห็น
บุลลี่
มันพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่าง
เนี่ย
กูจะบอกว่าผีอยากคุยกับมึงอะ
ผมรู้ว่าพี่ต้องหาว่าผมบ้าอีก
โอ้ยผีน่ากลัว
เวลาผมอยู่กับสารวัตรผีมันจะหายไปอะครับ สารวัตรต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผมเหมือนหลวงปู่แน่ๆเลยครับ
ผีมาถ่ายกับกูได้ไง
สารวัตรต้องดุจนผีกลัวแน่เลยอะ
หล่อเท่ว่ะ ไม่ใหญ่
ไอ้ทูกคือพยานคนเดียวที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ไม่เกี่ยว
พอพี่คิงกลับมาดูแลคดีใช่ไหมพี่ถึงไม่กลัว ถ้าหมอห้ามรักคนไข้ตำรวจก็ต้องห้ามรักผู้ต้องหากูจะทำทุกอย่างให้มึงกลับมาหากู
อ๋อ
ความเคยชินพวกเนี้ยเลิกได้แล้วนะมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม
นี่ว่ามึงสองคนกลับมาคบกันแล้วถึงแม้ว่าอะไรอะไรมันจะดูเหมือนเดิม แต่มันไม่เหมือนเดิม
ทำยังไงกูถึงจะเข้าใจฆาตกรได้ กูต้องรู้ให้ได้ว่ามันเลือกเหยื่อจากอะไร
น่ากลัวอ่ะผีอ่ะ
อืม
ถ้าฆาตกรคนเดียวกัน มันกำลังหาเหยื่อบูชายัญใหม่เจ็ดคน โสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ
เวสสาพุสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโน
นะโมพุทธายะ
โอ
อืม้
ว้าว
ทำทำผีดีมาก
ผีน่ากลัว
อืม
เออน่ากลัวจริง
เกิน
คิดว่าเรื่องน่าจะค่อนข้างโอเคนะเหมือนมันเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องอ่ะ
อืม
อืม
เนาะอืม
เออ ทุกๆห้าปีเหมือนที่เขา
คาดการณ์
ใช่
อืม น่าจะแบบเราน่าจะลุ้นกันแบบว่าเราอะ ตัวคนร้ายจะเป็นใคร
เออจะเป็นผีหรือเป็นคน
แต่ แต่จะมันจะมีตนหนึ่งผีตนหนึ่งที่ออก
อืม
อยู่ตลอด
มาบ่อยมากเป็น
อืม
อืม
ผู้หญิงอะที่ว่า
อืม
อาจจะเป็นคีย์ไหม
เอออาจจะเป็นตัวสำคัญ
ใช่เป็นคีย์ ใช่ที่เกิดเรื่อง
ว่า
อืม
อืม
อาจจะไม่ได้
อืม
เออ
คิดว่าน่าจะน่าจะแบบอาจจะน่าติดตามอยู่
แต่แบบ ภาพภาพเขาเล่นจริงมากอะแบบ
อืม
อืม
พวก เอ่อสีแดงพวก
เอ่อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าความน่ากลัวต่างๆอ่ะ
เออ
ใช่
อืม
เรียกว่าเอฟเฟกต์ดีไหมเอฟเฟกต์เออ
เออเออ
น่ากลัว
แล้วคุณพี่ก็แต่งผีเก่งเกิน
อืม
ขวัญอ่อนเพื่อนเพื่อนหนูเป็นคนขวัญอ่อน แต่ก็ น่ากลัวจริง
ติดตามติดตาม
ใช่น่าติดตาม น่ากลัว แต่เราก็จะดูค่ะ
ถ้ามีโอกา
เพื่อนเพื่อน
โอ
ส
เชียร์เข้ามาค่ะเชียร์
เค ใช่เพื่อนเชียร์เข้ามา คอมเมนต์มาได้
เรื่องเนี้ย
ก็หมายถึงว่าเพื่อนๆอาจจะมีอาจจะรู้ว่ามันเป็นอาจจะเคยอ่านอาจจะมาจากนิยายหรือเปล่า
เลย อ่ะ
ไม่ไม่แน่ใจ
เออที่หาเหมือนแบบ
หรือถ้าแบบเพื่อนๆแบบมีข้อมูลนี่คือเราแบบไม่ไม่รู้ว่า
ใช่ใช่
อันนี้คือ
เนี่ยใช่ใช่เผื่อเพื่อนๆขายมาเรารู้แล้วก็เออเดี๋ยวเราจะดูอะไรอย่างเงี้ย
Open Hello อืม
ขายขายข้อมูลให้
ใช่
ขายข้อมูล
ขายข้อมูลเลยนะ อย่าลืมมาคอมเมนต์ว่าแบบว่าเรื่องราวคร่าวๆเป็นไง
อืมอืม
ถ้าแบบเพื่อน เจอเบาะแสอ่ะเรื่องเบาะแสว่ะเบาะแสก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้
เออ
ใช่จ้ะ หรือไม่ขายขายน้องก็ได้นะ
เออใช่ใช่ขายอ่านักแสดง
อืม
ใช
ได้
่
ใช่
แล้วเราก็จะติดตามน้องๆกัน โอเค
ก็สำหรับจบคลิปนี้ไปก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนมกล่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้
นี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย